แต่เมื่อวานนี้คุณธรรมนัสนี่ก็เงียบไปเลยนะพี่ไอเราก็นึก
อืม เออก็หยุดไป
ครับ
ว่าจะมีอะไรแถลงมาใช่ใช่
เลยเนาะ มีแต่ไผ่ลิกออกมาแบบว่าอ้อมแอมอ้อมแอม
ทุกคนจะบอกว่าฉันมีจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้
แต่มีตอนตอนเย็นๆเมื่อวานมีเหมือนกันนะบอกว่า มีการฉีกเลยฉีกแถลงการณ์
ค่ะ
ใครฉีก
ฮะ
อ้าวกลุ่มธรรมนัสฉีกแถลงการณ์ลุงป้อมจากพรรคพลังประชารัฐเลย
จริงเหรอ
ค่ะ
นะ
เขาฉีกที่ไหนอ่ะ ไม่แต่ฉันอยากรู้
<laughs> ฉีก เขาใช้เขาใช้คำอย่างนี้ว่าเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าจะมีการบอกว่าได้แถลงแล้วใช่ไหมว่าสี่คนเดิมถูกไหม
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มของคุณธรรมนัสเนี่ยยังไม่หยุดนะมีรายงานข่าวนะก็ไม่รู้จริง
อ่าอ่า
อืมอืม
ไม่จริงนะ
อ่า
บอกว่าแบ่งกันเป็นสองสอง
อืม
ค่ะ
อ่าโดยสองคนนะเป็นสองคนเดิม
ค่ะ
นะเดิมก่อน
อืม
สองคนใหม่เนี่ยจะให้ประชาธิปัตย์
ก็ตามข่าวสิเพราะว่า
อ่าใช่ไหม
เพจสงขลาโฟกัสนี่เขาบอกเลยนะคะว่าหัวหน้าเฉลิมชัยจะไปเป็นจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือไปแทนที่ตำแหน่งบิ๊กป๊อต
ครับ ท่านพัชรวาทอ่าครับ
ถูกต้องค่ะ ส่วนนายกชายเดชอิดขาวทอง
เป็นไงครับ
จะไปคั่วรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขหรือไม่มหาดไทยก็ได้จ้ะ
โอ้ครับ
ก็คือถ้าเป็นช่วยสาธารณสุขก็คือไปเสียบแทนคุณสันติพร้อมพัฒน์
ครับ
ถ้าไปช่วยมหาดไทยก็คือไม่แน่ใจว่าไปดีลว่าจะแลกกับคุณเกรียงกันตินันหรือเปล่า คุณเกรียงเป็น
อ๋อ
เธอคิดเช่นแบบว่าเธอ
ช่วยไง
อ่า
คิดเหรอนะเธอคิดเหรอว่าเธอไปเธอทำอย่างนี้แล้วเธอไปเอาเก้าอี้น้องชายเข้ามาได้อ่ะ
อ่า
อืม
คือมันต้องตายกันไปข้างหนึ่งถ้าไม่ลุงป้อมตายก็แกตายอ่ะ
<laughs> ใช่
ครับ
จริงน้องชายยังอยู่แต่ลุงป้อมต้องแลกด้วยชีวิต
ใช่ แต่น่า
ข่าวเรื่องฉีกฉีก
อืม
แต่
เอ่อฉีกตัวแถลงการณ์อยู่ในแนวหน้าเลยฮะ
เออแต่ว่าประชา
ดูในแนวหน้า
ไม่จริงที่ไหนพี่อยากรู้
เขาใช้คำถือว่าไม่ยอมอ่ะแถลงมา
อ๋
ว่าเป็นมติพรรค
ไม่ยอมรับ
อ
อย่างนี้ไม่ยอม
อ่า อ่
เป็นพาดหัวของ
อ่า
า
เรา
ครับ
ฉีกแถลงการคือไม่ยอมรับใน
อ๋อ
ไม่ยอมอ่าไม่ยอมรับ
แถลงการนี้แล้วจะเอาอะไร
อ่า อ่า
ครับ
อันนี้เป็นแถลงการที่มีหัวกระดาษพัก
อ่า
ไอ้ที่เธอไปยืนที่ตีนบันไดกระทรวงเกษตรเนี่ยอยู่ใกล้พญานาคพ่นน้ำเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีค่าความสง่างามอะไรเลย
อ่า
และอยู่ดีๆเนี่ยแตกกวนออกมาแยกทางกันเนี่ยภูมิธรรมก็ถามว่าไอ้ที่ก้อนนี้ไอ้สองก้อนนี้ไอ้ก้อนนี้เขายังมีหัวหน้าพรรคไอ้ก้อนเลขาพรรคเนี่ยก้อนนี้จะมาในนามอะไร
อ่า ค่ะ
บอกพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ได้สิคุณ คุณ
<laughs>
คุณไม่ได้เป็นกรรมกรกรรมการอะไรเลยนะเออ
เออนามอะไรแล้วแล้วก็บอกว่าเงี้ยไปกล้าทำไหมมันก็ยังไม่ไม่ครบไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ก็ส่งไปอันนี้ก็ส่งไป
เออ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เด็ดดวงขวาหวานเจี๊ยบเลยไม่พูดถึงเรื่องปัญหาแถลงการและบอกว่าเราได้ส่งรายชื่อรัฐมนตรีตามโควต้าของพรรคพลังประชารัฐในสมัยรัฐบาลเศรษฐา
อืม ค่ะ
ก็แปลว่าคือคนพวกนี้เนี่ยอยู่ในโควต้านี้มาแล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็ถูกตรวจสอบมาเรียบร้อยรอบหนึ่งแล้วจากเศรษฐาเพราะที่จะถูกตรวจสอบอีกก็ได้ก็ลุงป้อมก็ให้ส่งไปลุงป้อมไม่เซ็นชื่อก็แถลงการนี้ก็ส่งไปเพราะท่านฝั่งนี้บอกไม่ยอมรับไม่ยอมรับไม่ยอมรับก็ไม่ยอมรับดิเองก็ส่งไปดิ
ค่ะ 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 ค่ะ
ธรรมนัสก็ส่งชื่อสำรองธรรมนัสและน้องชายธรรมนัส
ค่ะ
และอัตกรฉะเชิงเทราซึ่งรู้รักอะไรกันนักหนากับอัตกรเลยนะแล้วก็
ใช่
แล้วก็แล้วก็เอ่อนฤมล
ค่ะ
แล้วก็ไปให้เอ่อ สสภาคใต้เนี่ยไปคุยกันกับเฉลิมชัย
ค่ะ
อ่าแล้วก็ดึงประชาธิปัตย์มาแต่ประชาธิปัตย์เขาออกมาขวาง
ค่ะ
ในประชาธิปัตย์เขาออกมาขวางว่าถ้าไม่ใช่มาจากกรรมการมติกรรมการบริหารพรรคเนี่ย
ไปไม่ได
ทำไม่ได้
้
แล้วก็มีอีกฝ่ายนึงก็เลยมาขวางคนที่ขวางคือจระเข้ตัวหนึ่งมาขวางจระเข้อีกตัวหนึ่งก็มาขวางจระเข้ที่มาขวางบอกว่า
ค่ะ
กรรมการกรรมการบริหารพรรคเขามีมติแล้วเขาให้หัวหน้าพรรคกับเลขาพรรคเนี่ยรับผิดชอบไปรู้กันหรือเปล่าคนที่ไม่รู้ก็จะมีคุณชวนไม่รู้คุณบัญญัติไม่รู้คุณจุรินทร์ไม่รู้ลูกคุณนิพนธ์พร้อมนุนี่คุณนิพนธ์
อ่า คุณสันเพชรคุณสันเพชร
สรรเพชรสรรเพชรบุญ
เอ่อไม่
ไม่รู้กันอยู่สี่
ญามณี
ไม่รู้สี่คนนอกนั้นเขารู้หมดเลยใช่ไหมทีนี้คือเรื่องของเรื่องคือทักษิณก็เล่นเกมว่าเอาขนมไปล่อหนูวิ่งมาในกรงอ่ะ
คน อ่า อืมอืมอืม
ไปล่อเอาขนมหวานไปล่อแล้วก็มึงก็มันแล้วมึงก็มานั่งกินขนมหวานจับมือทักษิณแล้วเลียมือทักษิณด้วย
ค่ะ
เออแล้วทักษิณก็เกาคออ่ะ
อืม
อ่าเชื่องเชื่องนะลูกนะ
อืมเอา โยนเก้าอี้ไปตัวสองตัวปะ
อืม
อืม
ถามว่าเราจะอยู่กับทักษิณแบบสิ้นศักดิ์ศรีอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ่ะทีนี้ทีนี้ถามว่าวันนี้คุณภูมิธรรมกับคุณหมอและคุณหมอมิ้งอ่ะจะห่อชิ้นไหนไปให้ทักษิณแกอุ้งอิงดู
อืม
จะห่อชุดไหนชุดธรรมนัสเหรอ
ค่ะ
หรือชุดลุงป้อม
ค่ะ
อ่ะถ้าไม่ห่อชุดลุงป้อม ก็ก็ก็มีมีมีปัญหาลุงป้อมไปมีเรื่องกับลุงป้อมไปแล้วคิดลุงป้อมคนอย่างลุงป้อมนี่จะไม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 ่มีปัญหาต่อ
ค่ะ ตอบโต้อืม
อืม
อ่ะถ้าคุณเลือกชุดธรรมนัสคุณก็ต้องไปฝากกับกรณีธรรมนัสอีก
อืม
แล้วถ้าคุณมีเรื่องกับลุงป้อมนะลุงป้อมหยิบเรื่องซิดนีย์ขึ้นมานะมันตายกันหมดยันลูกอ่ะเสียบธรรมนัสทะลุอุ้งอิงเลย
ใช่
ฉันบอกให้เลยพูดนี้เลยทีนี้ ก็มีเรื่องอันนี้นะคะ
ครับ
ก็เอ่อทางฝ่ายเนี้ยก็ก็คุณธรรมนัสเนี่ยเงียบไปมีไผ่ลิกนี่ออกมาพูด
ค่ะ ค่ะ
ทางนี้ก็พูดในแถลงการณ์
อืม
พรรคพลังประชารัฐตอนนี้มันแตกดังโพละและมันเสียหายมากเป็นพรรคที่ไม่มีความน่านับถือใดๆทั้งสิ้น
อืม
คือเราเราพูดถึงพลังประชารัฐก่อนนะอื่นใดๆก็มีเหมือนกัน